บายดีพี่นออ้องเออมันอยู่กับก่องยูทูบเบาหน้อยคือเก่าโอ้เงี้นี่เบาหน้อยพามาเบิ่งอันชาวบ้านนะว่างอนามัยอนามัยหุ่นถอดหุ่นทางเนาะตัดกกหมอกกไม้เนี่ยก้าเียมเข่าสู่งานแข่งหอ่แข่งเอื้อยแหล,ละจนนนั็กน้อยละเดือนสิบเอ็ดออกพรรษา,านี่ยถ้ามันร้องมันดกปุ๊บปุ๊บจู่ดูห้องมองอกเนี่ยแบบ ว่าทุกเกาอาาขนาดนี้ก็ตำรวจกำลังตัดต้นหนุ่มมี่เนอะตำรวจัตัดต้นหุ่มมีตำรวจแล้วมเปา้เดอตำรวจด้านลีกเลตำรวจเด็กผู้คนก็ว่าอินโคสืไปต้งพูด ครับผู้บ่าวใหญ่เอาแต่ bật lên

ลากจูงตเขาโกนไอ้ข้ามเาอีกเดี๋ยวมันวิงจะเได้ได้กันอุตส่าห์ไปพนบางทีนี่บักเขาเขานนี่เดยวนี้บางเย็น มักเย็นมาตัวลำนู่ตัวโอรโน้อยก็จะคลายเครียดแน่จากบาทโอ้ยอยู่ตรงหน้าคือว่าลำขัดไม,เมนเป็นอย่างโอรโน่อัหรอกนี่อันไม่หนากันเจือนนี่แหละ แคมเซบังสายเซบังไฟนี่โอ้นั่นเลยมันโผลเยโนี่มันอะมากมันีแนหลับเลยดันผู้บริสุทธิ์ ตัดเลย่อเเขานอาไม่ี่ก็เป็นอนามัยกัรการก้าเกี่ยมใส่งานส่งเพื่อเด้พี่น้องเด้อเออส่งเพื่ออยู่นี่แหละอยู่แห่งนี่แหละสนาม นาวัดธาตุตุม้มว่างบ้านนาว่างใหญ่นี่แหละสายเส้งไฟนี่หนาก,กันเจือนนี่ <c oughs> นี่นี่ก็พี่น้องชาวบ,บ้านนาว่างก็พา,ากันมาน่ะไหม นี่กับทีมงานสาหพันธ์เรากำลังคนอิฐคนอิฐเนาะเด็กน้อยเด็กลูกหลานเขาเนี่ยลูกหลานเขา <c oughs> นี่กับเจตูนนะเพื่อนก็ลงมานำะไมเลยหวัดคือกันเพื่อนกัน,นเจตเต๋อ โอ้โหหนามาสำรวจวะเการอะไรไม่รนูะ้พี่นอนะ้องเนาะเครื่องห่าเครื่องนะเครื่องตัดหนาพี่นอ้องมันไม่มันไม่บ้านระวังใหญ่เนาะเดินวัดเดินมา กาเกียมใส่งานนี่แล้วนานี่นเรืองีอาเซนิตอดนนาทิตน้าตาบ้านมาว่างพวกคนขัหมออรไคก็ต้องพากันมาเห็ดเกลือลวนที่วัดเนาะเกิดการเกี่ยวหันธุ์อกทานะไม เขียนเป็นงออกพรรษาแน่หปล่าบรากาศบ้านวัดขนาดทามแน่เอาตอนนี้กําลังมานไม้วัดกำลังดันดินรมเดลเวนเนดินวัดเนาะเอลหานี่เอลห้าศูกำลังทํางานกำลังทำงานดันดินเอลห้าศนย์อูคูบุตาเอล กระบวนการกระบวนการอนามัยได้บ้าบกระบวนการอันอื่นได้หน,น,ไน,น,นไิได้ก็แบบวิีนวิกว่้ากล่องแจง้งรัดมีตั้งผู้ถือผ้าถือเครื่องตัดหญ้าเลยนาะอนามัยอันผูพ่นย่างตากดดแดดไายเมื่อยกับเข่าห่มเนาะเด้อ นี่การพเนกเมียนเนาะบบบนี้เนาะตันลงมาแลเนี่ยกันเมียนอนามัยะบบนี้คนละเอาไปทิ่มข้างทางคนละเพื่อโบกีดกันการสัญจรนี่การในห้อยเค้นเนาะนี่เนาะอะไรบูเมียนเนาะทานโทนี่มาว้าวพีด เอลูก้าเมืองเนาะนี่เรากำลังเดินทางมาหอดใกล้สะหอดวัดเลยเนาะการอนามัยของพวกเรากับเส้นทางนอกใกล้สะหอดวัดแล้วอันนี้ก็อดเพื่อนตกอันทานไกลเลยเนาะท่านข้าเพื่อนอนีรกระทั่งนอก มีทั้งทางนอกทางในได้หันขาคนใดเลือกคนสนับสนุนบ่าเอ็มลอยจะก,กวดบ่าไกลไกลเอิ่ไป,ไปนี่ก็เส้นทางนอกเนาะเออไกลจะฮอดวัดแล้วอีกบูดน อีกห้าสิบเมตรก็ฮอดวัดละนี่จะทางโค้งทางแยกใช่ไหมาค่ันสุด่าฮ่างา้ว่มันเทิริร ทางโค้งบ้านดอกข้างข้างเลี้ยวเข้ามาแล้วด้ยเมื่อยแล้วก็ต้องพักเนาะเออธรรมชาติของมันหรอกนี่กำลังหานโค้งมาถามเนาะ ท่านจัดเนาะนถือจักสตีนอะไรจักตัดหนาเนาะเออนี่กถ่านจัดนถือจักตัดหนาเนี่ยครับใครจะทอดหวาดแล้วพี่น้องเอ้ย น,นี่ก็ฮอดฮอดแคมวัดเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เมืนชางนอกเนาะเส้นทางน,นี้เมืนทางเลี้ยวเขาวัดเสร็ทางตัวนี้เนาะล่างตัดปกบปก,กรันงา,นาเนาะมันเกะกะ มาทอดใหญ่ครับไปๆๆลากังัวอ่ัปอยไปแล้วบ่เป็นงัวเฮาทุกองนี่่บ่แล้วแล้วตบ้สุดนี่แล้วเนาะเป็นจังไดอันหัวหน้าอนการอนามัยข้งนี้น่ะกะเตรียมใส่หยังบ่ระหว่างบรรยากาศจังได สัมผัสหัวหน้าก็ได้ได้หัวหน้าพารเคยียมกาหลบงานวางบุกช่วงเพื่อบุนหอกเข่าเดือนเก้าหลับช้าบรรดาวางเฮาหลาังการเคียมถนนหนทางพัฒนาการไปการมาสะดวกสบายพอพอใจบุนวาการอนามาัยข้างนี้ก็เพื่อก็เพื่อการเกี่ยมเข้าสู่การงานเนาะงานช่วงเพื่อนี้ออกพรรษา,างานหอกเขา่าตอนรับ จะมาเทิงแล้วเรื่อวงน้อยประเภททาประเพล็ดที่ชามประเพนาะกลังาเขี่ยมสองร้อยกว่ากัวชาวบ้านกันเนือพ่อเพียงเพียงหนากันกำลังการเขียมสนุนหนทางเพื่อต้อนรับงานบุญเชิงเรือเดือนก้าหลับ ยังม่ถึงนี่ถึงไปใช้ได้่เงีงี้ยาม่วงก่อนนี่งานงานม่วงเนะนี่กำลังจะขึ้นงานหาหมูของน้ะมันตันทางหมดวะงมเออนี่กับประธานบ้านเ่านี่แหละนี่กันผู้ใหญ่บ้าน อ not, เองทางล่ะนั่นและกำลังข bueno> ึ้นก๊กม่วงเดินนะย่านรถนะมาถึงแดกันสอ่หเลยมา